Then the girl in the corner with the scarlet letter. While you're watching, you may think that she doesn't matter. But no.
สวัสดีค่ะ พบกับพีทนะคะ กับพี่เล็กนะคะ
ครับ
กับ Little One Plant Nursery ค่ะห่างหายไปหลายเดือนนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ วันนี้เราก็กลับมาเกี่ยวกับเทคนิคการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ฟรองซัวร์นะคะ คุณสันติพรคะ
ครับผม
คุณมีเทคนิคอะไรในการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์เพื่อให้ได้ไม้แบบว่าหน้าตาดี
ไม่ได้คัดอะไรมากนักมันไม่ได้มีหน้าตาให้เราคัดมากนักเราก็เริ่มจากไอ้ใบผอมๆธรรมดานี่แหละครับมีเส้นแดงนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มเจอแดงเจอไม้แดงไอ้ที่เขาเรียกว่าคลาสสิกคูลิปลูบิฟอเรียแต่มันก็ยังเป็นทรงใบผอมๆยาวๆอยู่เราก็เอามาผสมกันเรื่อยๆในระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราก็คัดใบกว้างขึ้น สีแปลกขึ้นแล้วก็มาผสมกันใหม่ในระหว่างตอนนั้นเรามีไม้น้อยมากมีแม่แค่
เริ่มต้นที่6 ราก
3 ต้น5 ต้นแล้วมันก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆตอนแรกเราก็ไม่ได้จดหรอกเพราะว่าเรามีน้อย
มีน้อยก็ไม่จดมีมากก็ไม่เห็นจดเลย
มี 3 ต้นจะไปจดทำไมไม่เห็นจำเป็นต้องจดถูกไหมเพราะยังไงมันก็ต้องอยู่ใน3
อ่าอ่า
ต้นนี้อยู่แล้วแล้วพอมีเยอะขึ้นมีแม่เยอะขึ้นพอเราเอาลูกมาผสมกับลูกมันมีเจนที่2เจนที่3เริ่มมีแม่เยอะขึ้นมาหน่อยเราก็จด
อ่า อ่า เออ
ว่าตัวนี้ผสมกับตัวนี้เป็นอย่างเป็นดังจินตนาการของเราไหม
อืม
จริงๆแล้วเป็นจริงแค่ 50% ในจินตนาการของเรา
อื ม อืมก่อนเข้าเทปเมื่อกี้คุณพูดว่า60ลดแล้วเหรอ
ก็ประมาณ นั้นไม่เกินนั้น
อ่า อ่าฮะ
50-60% ไม่น่าจะเกินนั้นที่เหลืออีก 40% พูดมี10 ต้น5 ต้นไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนแม่ไปไหนก็ไม่รู้หน้าตาทุเรศมาก
อืม
ไอ้ตามที่เราคิดเอาไว้ว่ามันจะต้องน่าจะเป็นอย่างนี้นะมันก็กระเดียดไปทางซ้ายทางขวานิดหน่อยก็ประมาณสัก 5 ต้นอย่างเงี้ยที่มันดูเหมือนมีดีอยู่ต้นเดียวเลยที่แบบสวยมากสวยกับพ่อสวยกับแม่เราก็เอานั้นออกมาเป็นแม่ในรุ่นต่อต่อไป
อืมอืม อือฮึ อืม
จนมันกลายเป็นทุกวันนี้หลังๆมาพอเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นมีแม่20 ต้นมีแม่30 ต้น
จดไม่ไหว
ไม่จดแล้วไม่จดตอนนี้จำเอานึกเอาแยกเพาะอะไรก็แล้วแต่วิธีที่จะทำแต่ไม่จดแล้วเพราะว่ามันจดไม่ไหวถ้าจดก็
อือหือ เฉพาะไม้เทพๆจดมาว่าอันนี้เป็นลูกวันเดอร์อันนี้เป็นลูกอันนี้
จด อันนั้นจดแยก
สรุปว่าก็มีจดบ้างเฉพาะตัวที่เทพๆจริงๆนะคะ
ใช่ใช่นิดหน่อย
และผลที่ออกมาเป็นไง
มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละมีสวยกับแม่เหรอหรือเปล่า ยากนะพอแม่มันถึงขีดสุดแล้วพอเรา ผสมหาคู่ผสมที่อีกตัวหนึ่งที่สวยไม่แพ้กันเอามาผสมลูกออกมา
เดี๋ยวให้ดูนะมีวันเดอร์นะ
เท่าแม่ ไม่ดีไปกว่าแม่มีดีบ้างแต่ดีในทางอื่นสีดีขึ้นแม่ก็อยากดีขึ้น
หรือว่ามันยังหาพ่อที่ดีไม่ได้
ไม้ที่มันสมบูรณ์มากๆแล้วที่มันมีเลือดแฝงของมันอ่ะ
เลือดแฝงคือเลือดไม่ดี
ใช่ใช่ในรุ่นเจนเก่าๆมันก็ออกมา
เหมือนมันเป็น ยีนด้อยที่มันไปออกในลูกเงี้ยเหรอ
ยีน มันก็ดีแต่มันก็ไม่ได้ดีไปกว่าแม่อย่างมากก็เสมอแม่ นิดนึงแต่ไอ้ที่แบบซูเปอร์เลย top ไปกว่าแม่นี่ยังไม่เจอนะก็เห็นว่าวันเดอร์นี่ก็สวยที่สุดแล้วแหละก็ยังไม่เห็นมีไม้ไหนที่สวยกว่านั้นเราต้องขยายวันเดอร์เป็น10ต้น
แล้ว อืม
เพื่อที่เราจะได้เก็บเม็ดได้เยอะเพราะว่าเม็ดมันก็ติด2เม็ด3เม็ด5เม็ดอะไรลูกออกมามันก็แบบ
สวย
ก็น่าเกลียดกว่าแม่อะไรเงี้ย
สวยแต่ว่ามันยากเงี้ยเหรอ
ใช่มันอยู่ที่คู่ผสมด้วยเรายังหาคู่ผสมที่มันเหมาะเหม็งไม่ได้หรือเปล่าไม่รู้
ขนาดเรามีเยอะขนาดนี้ยังหาคู่ผสมที่เหมาะเหม็งไม่ได้
ใช่แต่เราก็มีเจนต่อไปเจนล่าสุดเนี่ยมันก็กว้างขึ้นกลมขึ้นง่าม แฉกดีขึ้น
วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องเทคนิค การคัด พ่อแม่เพื่อเอามาตั้งแม่นึกออกป่ะ
ทุกวันนี้เราทำประมาณสัก20ต้นมันออกดอกทุกต้นหรือเปล่าคุณดูสิบางต้นก็ไม่เคยออกดอกบางต้นก็ไม่เคยออกดอกเห็นอย่างมันเยอะแต่จำนวนที่มันมีดอกมันไม่มีกี่ต้นหรอก ทีเนี้ยเราก็คัดทิ้งออกไปแล้วก็คัดทำมาไว้เก็บเป็นแม่แบบนี้เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำทั้งหมดแล้วครับทำทั้งหมดไม่ไหวแบบนี้เพราะว่าเราแยกสีของมันได้สำเร็จแล้วเราก็ต้องทำมันต่อไปเราจะไม่เอาสีอย่างเงี้ยกลับไปหาสีแดงหรือสีที่เป็นสีพื้นด้วยกันเราจะไม่ทำเพราะว่าเราแยกให้มันเป็นขาวเป็นเขียวเป็นดำเป็นอะไรแล้วเราก็จะทำ
อ่า ใช่ไหม อืม อือหือ อือหือ
ต่อไปเรื่อยๆในสีพวกนี้
อันนี้ก็จะแยกไว้เทคนิคก็คือแยกสีเดียวกันไว้ด้วยกัน
ใช่ ใช่
ใช่ป่ะ
แต่ในอนาคตข้างหน้าพอเราทำได้สักระยะหนึ่งเราเริ่มเบื่อที่จะเป็นสีพื้นแบบนี้แล้วเลยเดี๋ยวเราก็จะเอา
แดงก็คู่กับแดง
พื้นกับพื้นหรือเอาพื้นกับกระดูกมาใส่รวมกัน
อือหือ
ใช่
มันก็ไม่มีที่สิ้นสุดอย่างนี้เหรอ
ใช่เราก็พยายามมาทำสีที่มันไม่เป็น pattern เพราะว่าไอ้ที่มันเป็นกระดูกเป็น pattern ทั้งหลายที่เขาทำกันอยู่มันบางทีเราเห็นว่ามันยังย่ำอยู่ที่เดิมเมื่ออดีตก็ใบกว้างขึ้นเราก็เก็บอย่างที่สาธยายให้ฟังในระยะแรกก็คือ10ต้น มีดีอยู่ต้นเดียวดีกับพ่อกับแม่หน่อยหรือดีถ้าพ่อเราก็เอาออกมา
ก็คัดขึ้น อืมอืม
เก็บไว้ทำแม่แค่นั้นเอง แต่ตอนนี้ยุคนี้ฟองซัวมันพัฒนาไปไกลมากแล้วถ้าจะทำก็ซื้อลูกไม้เราที่หน้าตาดีๆก็เอาไปทำเลยมันก็ไล่ๆเราแล้วมันไม่เห็นจะต้องไปไล่
อืม อะไรดีไหมเหรอ
ไล่บีอะไรกับใบผอมๆใช
ตั้งแต่ฟองซัวจากแฮบิแทตใช่ป่ะแล้วก็ไล่เอามันไง
่ เห็นบางประเทศที่เขาเป็นลูกค้าเราหรือว่าเป็นกลุ่มที่เล่นไม้ประเภทนี้
อืม
ไม่ใช่ลูกค้าเราหรือลูกค้าเราก็แล้วแต่ก็ยังเห็นว่าจะเป็นคัสซิคูลิสกระดูกยาวๆใบยาวๆกระดูกคมๆอะไรกันอยู่ก็เขาอยากอย่างชอบแบบนั้นหรือเขาขี้เกียจหาหรือ มันแพงเกินไปเขาก็เลยทำแบบนั้นไปก็คงจะไล่หลังเราอีกสัก5 ปีแล้วก็คงจะทันสีที่เราทำอยู่ใบลักษณะใบที่เป็นแบบเราทำอยู่5 ปีอาจจะทันหรืออาจจะกว่านั้นแต่ถ้าอยากจะทันเลยก็กระโดดมาซื้อไม้เบอร์ระดับต้นๆ 3,000 5,000 ไปเลยก็มาผสมปุ๊บก็มาเลยแบบ ใครบางคนที่เขาทำกันอยู่ที่เขาซื้อไม้เทพเราซื้อไม้เทพของทุกคนที่มีเอาไปถึงก็ผสมเลยเขาก็ทัน แต่ถ้าจะแบบจะงมๆอย่างนั้นก็ได้ไม่เป็นไร
อ้าวแต่ว่าความทันเนี่ยนะมันเหมือนจะทันแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอมาดูหน้าไม้มันอาจจะไม่ทันก็ได้ถูกป่ะมันก็อาจจะไม่ทันอย่างที่บอกก็คือว่าพ่อแม่เนี่ยสวยหล่อเลยเห็นป่ะ ลูกออกมา5คน ลูกออกมา5คนมันก็ไปกันคนละทางเลยนะ
ใช
ถึง่แม้ว่าวันเดอร์จะตั้งแม่จะเป็นแม่ใช่ป่ะลูกวันเดอร์ออกมาเนี่ยนะออกไปอย่างเฮ่เลยก็มีถูกป่ะ
ใช่
ก็ไม่เฮ่มากนะก็แต่ว่าแบบ
ไม่สวยอ่ะ
ออกอ่าวอ่ะคือมันก็ไม่ใช่มันไม่ได้ความสวยงามของแม่มันไปเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือว่าถึงแม้ว่าคุณจะเจอคู่ที่คิดว่าเฮ้ยลูกออกมาแล้วมันดีก็ไม่ได้หมายความว่าซ้ำไปกับพ่อแม่เดิมแล้วเนี่ยลูกอ่ะมันจะออกมาดีเหมือนเดิมด้วย
อืม คือมันก็ออกมาเป็นแบบนั้นสีใหม่ใบกว้างขึ้น หน้าตาใหม่ๆฟอร์มใหม่ๆอีกหน่อยแล้วก็จะเอาสีที่เป็นด่างมาทำให้มันเป็น pattern สีอื่นไป
อือฮึอือฮึ
เราก็พยายามเก็บเพศที่สีที่ไม่เป็น pattern เดิมๆแล้วก็พยายามจะเก็บ
อือฮึ
พยายามจะทำมันขึ้นมา
อ่ะอย่างอันเนี้ยเนี่ยนะคือโต๊ะแม่ของเราใช่ป่ะก็จะเห็นว่าเอ้าคุณก็ยังเก็บเห็นไหมกระดูกอยู่
ไม่ได้เรื่องหรอก ใช่ใช่ใช่
เห็นป่ะ ยังเก็บพวกใบกว้างอยู่มีเหตุผลอะไรป่ะ
อันนี้คือมันก็เป็น gen เมื่อสัก3 ปีที่แล้วในระยะหลังๆมาเราเริ่มเก็บลูกไม้ใหม่อย่างโต๊ะนี้
คือโต๊ะนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นไม้โตแล้วใช่ป่ะถ้าเราข้ามมาที่โต๊ะนี้ก็จะเป็นลูกไม้ใหม่
ใช่ ใช่เมื่อก่อนนี้เราก็มีแม่ที่เราคัดเอาไว้ประมาณเทพๆเลยก็ประมาณสัก10 ต้นแต่ทีนี้เราก็พยายามทำจนมันออกมา เป็นแบบที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นี่อันนี้ ต่อไปในอนาคตข้างหน้ามันก็จะไปกลายไปเป็นแม่ทีนี้เราก็จะมีแม่เยอะขึ้น
อืม
มีหน้าตาที่หลากหลายขึ้นมีความเสถียรของใบอะไร มันก็จะทำให้ ไม้ ในอนาคตข้างหน้าเรา ดีขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าเรามีการคัดเก็บแยกไว้เราไม่ได้ขายอะไรอย่างนี้
อือฮึ อือฮึ อันนี้คือลูกไม้ที่เราคัดแล้วนะจากลูกไม้เป็นพันๆหลาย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 พันต้น
ใช่ใช่เราเดี๋ยวเราก็จะต้องคัดมันออกมาอีกทีเอาต้นนี้เอามาทำต้นนี้เอามาผสมต้นนี้ออกมาขยาย ตัดกิ่งหรืออะไรก็แล้วแต่แต่บางอันเราก็ต้องพอโตมาบางที
คือมันไม่นิ่งเหรอ
ใช่มันไม่นิ่งอันไหนไม่นิ่งเราก็เอาออกไป
อ
เราก็คัดไปเรื่อยๆคัดไปเรื่อยๆจะใบบิดใบไม่บิดอะไรมันก็อยู่ในนี้มันยังอยู่ในนี้อยู่
ืม อือฮึ อือฮึอือฮึ
อย่างนี้สวยมาก แต่กระดกนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเราก็เก็บไว้อันนี้คือลูกวันเดอร์ตัวต้นหนึ่ง
อืม
มันก็ออกมา
นี่คือลูกที่ดี
ดีกว่าแม่ไหมก็สวยสีหวานขึ้นหน้าใสขึ้นแต
อืม แล้วพ่อมันคืออะไรคุณจำได้ป่ะ
่ฟอร์มมันไม่ดีพ่อมันก็อยู่ในนั้นแหละมันมีไม่กี่ต้น
อืมอืม
มันไม่ใช่รุ่นนี้มันมีไม่กี่ต้นหรอกสองสามต้นไอ้ที่มันเป็นง่ามๆแฉกๆแล้วสวยๆ
อืมอืมอืม ด้านนี้อันนี้ใช่ลูกวันเดอร์ป่ะ น่ะ
อันนี้ลูกวันเดอร์กับ
นี่อันนี้
อันนี้ไม่น่าจะใช่วันเดอร์
อืม
น่าจะเป็นสายนี้เรามีอยู่ 2-3 ตัวเองที่เป็นคล้ายๆวันเดอร์
อืมอันนี้แดงจี๊ดจ๊าดมากเลยนะคะ
สีเวอร์มาก
อืมอืม
อันเนี้ยคือมันไม่เสถียร
ยังไงใบอะเหรอ
ความแฉกจะแฉกก็ไม่แฉก
อ๋อ อืมอืม
แต่สีมันสุดสุดสุดแล้ว
อืมอืม
เราก็ต้องเอามันเก็บเอาไว้เพื่อที่จะเอาง่ามที่มันเป็นง่ามเสถียรใส่
อืมอืม อืม โอเค
มันก็จะออกมาเป็นง่ามแล้วแดงด้วยในอนาคตอันใกล้นี้ที่เราคาดหวังเอาไว้
อืมอืมมีไหมล้ำลึกกว่านี้ที่แบบบอกเลยแล้วให้คนอื่นเขาแบบว่าทำงานได้ง่ายขึ้นอ่ะ
มันมีเทคนิค ของใครของมันอยู่อันหนึ่ง
คือ
จินตนาการของคนมันไม่เหมือนกันหรอกมันไม่มีใครทำเหมือนใครคุณเอาไม้ผมไปเอาไป20
อืม
ต้นคุณผสมผมผสมมันก็ไม่เหมือน มันอยู่ที่ข้างในนี้ของแต่ละคนโอเค ผมไม่ได้ว่าผมเก่งนะไอ้ความเพี้ยนที่ผมทำนี่แหละมันก็ทำให้รู้สึกว่าสีมันเปลี่ยนออกไปแปลกออกไป
เออเออ
บางทีก็อันนี้เราว่าอย่างเงี้ย คือ ผมจะบอกเทคนิคหนึ่งให้ก็คือในการผสมทุกครั้งของผมเนี่ย เวลาผมจิ้มตัวผู้ไปพู่กันผมถือพู่กันอยู่ผมจิ้มตัวผู้ไปปุ๊บผมไม่อยากให้ใครมาไม่อยากคุยกับใครเพราะว่าเดี๋ยวผมลืม
ค่ะค่ะ
ในเวลานั้นผมจะทำงานแบบเงียบๆของผมฟังเพลงไปแล้วผมก็จะจิ้มตัวผู้แล้วผมจะถือตัวผู้ตัวเนี้ยไว้ แล้วผมรู้ว่าไอ้ตัวผู้ตัวเนี้ย มันคือต้นที่ผมหวังว่ามันจะต้องสวยคือผมไปจิ้มมันเนี่ย ไอ้ไม่สวยผมไม่จิ้มเลยผมไม่แตะมันขึ้นมาตัวผู้ผมจิ้มมันปุ๊บผมก็ถือตัวผู้ไว้ผมก็เดินดูตัวเมียไปเรื่อยๆเดินดูตัวเมียไปเรื่อยอันนี้พร้อมที่จะผสมแต่มันไม่ใช่
ข้าม
ผมคิดว่ามันไม่ใช่ผมก็ข้ามผมก็ไปเจออ๋อไอ้นี่ก็จิ้มเลย อย่างนั้นออกมาต้องเป็นอย่างนี้งี้งี้อย่างนั้น มันอยู่ตรงเวลานั้นช่วงเวลานั้นช่วงเวลาเดียวเท่านั้นผมไม่ได้จับมาตั้งคู่นึงแล้วผมจิ้มจิ้มอย่างนี้ไม่ใช่
อ๋อ
ทุกครั้งที่ผมถือตัวผู้พอผมใช้ตัวผู้เสร็จปุ๊บผมก็ลูดพู่กันทิ้ง มีคนถามว่าแล้วมันไม่มั่วเหรอวะพี่เอาเล็บขูดลูดปื๊ดแล้วก็แตะน้ำผึ้งใหม่แล้วก็ลูดมันให้มันจนมันหนึบหนึบใหม่มันเหมือนกับการล้างพู่กันไปในตัวลูดทิ้งไปให้สะอาดสะอาดแล้วก็เอาใหม่
อืมอืม อืม
ตัวผู้ใหม่ หาตัวผู้ตัวผู้แตะตัวผู้ปุ๊บถือตัวผู้ไว้เดินหาตัวเมีย
อืม
ตัวเมียตัวไหนเหมาะสมที่จะคู่กับไอ้ตัวนี้ผมก็จิ้ม
อืม
แต่ถ้าแบบตัวไม่เหมาะสมผมไม่จิ้ม
อืม
ไม่รู้จิ้มทำไมผมก็ไม่จิ้มนอกจากผมนึกว่าไอ้นี่แม่งท่าทางจะแปลกปีหน้าผมก็จิ้มนั่นแหละ
อืม ก็คือจิ้มปุ๊บจำตัวผู้ไว้เดินหาตัวเมียจิ้ม
ใช่
ก่อนที่คุณเนี่ยนะพอจิ้มตัวผู้แล้วใช่ป่ะ
ไม่น่าทำไม อยู่
แล้ว คุณเนี่ยจะเลือกจิ้มหรือไม่จิ้มตัวเมียตัวไหนมันขึ้นอยู่กับอะไรในหัวคุณ
สมมุติผม จิ้มตัวผู้สีดำอยู่
อืม
แล้วในระหว่างที่ผมเห็นตัวเมียผมก็เดินดูไปเรื่อยๆ ถ้าตัวเมียเป็นตัวเมียสีขาวที่กำลังดอกพร้อมที่ผสมผมก็ไม่ผสมเข้าไป
อืม
เพราะว่า ผมจะเอาขาวไปใส่กับดำไม่ได้มันยังไงมันก็สีมันก็ไม่สวยอยู่แล้ว
อือหือ
มันไม่มีทางจะเป็นสีเทาไปได้
เอ้ย
มันไม่ใช่สูตรของสีแบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้เพราะเคยทำแล้วมันก็เป็นไปไม่ได้ทีนี้
อ่า
ในระหว่างที่ปีที่เราทำมาเนี่ยเราแยกสีของมันเรียบร้อยมาแล้วเป็นขาวเป็นดำเป็นเขียวเขียวกระดูกขาว
อืม อืม
พอเราแตะ ตัวผู้เขียวกระดูกขาวอยู่เนี่ยในระหว่างที่เราเดินดูเราจะเอาเขียวกระดูกขาวไปใส่กับแดงกระดูก ไม่ได้ มันไม่สวย
อืม อืม
เราถือเขียวกระดูกขาวอยู่เราก็ต้องเอาไปใส่กับเขียวเรียบ หรือไม่ก็เขียวกระดูกขาวมอมๆด้วยกันในลักษณะที่ฟอร์มใบดี
เมื่อกี้กำลังจะถามเลยว่านอกจากว่าสีมันใช่หรือไม่ใช่แล้วเนี่ยคุณเลือกฟอร์มไหม
ฟอร์มเราเลือกมาอยู่แล้วในการคัดสรรของเรามันมีฟอร์มของมันมาอยู่แล้วทุกต้นแต่ทีเนี้ยต้นไหนที่โตมาหน่อยแล้วมัน
อ๋ อ
drop หรือมันเพี้ยนเราก็เอาออกไป
อือหืออือหือ
สมมุติเอากลับมาที่เดิมก่อนสมมติเขียวกระดูกขาวเราจิ้มตัวผู้อยู่เนี่ย
อืม
เราจะไปใส่กับดำเหรอมันก็ไม่ใช่เราก็ต้องเอาไปใส่กับเขียวด้วยกัน
อืม
เพราะว่าเราแยกสีมันเรียบร้อยไปแล้ว
อืม
ไม้มันก็จะ clean ไปเรื่อยๆใสขึ้นไปเรื่อยๆเขียวขาวใสขึ้นไปเรื่อยๆพอไม้สีขาวล้วน
อืม
เราแตะตัวผู้อยู่เราไม่ใช่เราจิ้มส่งเดชตัวผู้สีขาวล้วนเราจะไปจิ้มจิ้มมันไปไม่ใช่แล้วก็ถือตัวผู้ไปปุ๊บในระหว่างที่เราถือตัวผู้อยู่นั้นเราก็นึกว่า เราควรจะต้องใส่กับอะไรมันก็ต้องใส่กับขาวด้วยกันเพื่อที่จะให้มันขาวขึ้นไปเรื่อยๆขาวขึ้นไปเรื่อยๆใช่จะขาวง่ามหรือขาวไม่ง่ามเราก็ต้องใส่กับขาวด้วยกันแล้วอีกหน่อยในอนาคตข้างหน้าอีก3
อืม อืมอืมอืม อืม
ปี 5 ปีไปแล้วเมื่อเรามีขาวเมื่อเรามีดำเมื่อเรามีแดงมีเขียวกระดูกขาวอะไรก็แล้วแต่เมื่อเป็นลักษณะของไม้ที่สะอาดและก็คลีนแล้ว เราอาจจะกลับ มา ใส่อะไรที่มันพิสดารกว่านั้นเพราะตอนนี้พยายามเลือกไม้ที่สีที่เป็น
แต่ อืม
pattern ที่มันเปลี่ยนไปลักษณะสีเราเอาด่างเข้ามาใส่ด้วยเราเอา เก็บแม่ที่ลักษณะสีแปลกๆแล้วก็เก็บเพราะเรา
พี่เข้าใจอย่างนี้ถูกไหม ว่าด้วยความที่ฟองซัวแบบใน Habitat เนี่ยมันแคบเล็กยาวแล้วก็สีเปลอะๆพยายามจะทำให้มัน สะอาด กว้างคืออะไรก็ตามที่ Habitat มันไม่เป็นคุณก็พยายามจะให้มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
เราไม่ได้ยืนอยู่ในที่ Habitat หรอกเราไม่ได้ใส่ใจสนใจอะไรมันเพราะมันไม้มันมาไกลมากแล้วไอ้
อืม
Habitat ใครอยากก็เล่นแบบนั้นก็เล่นกันไปแต่เราทำของเราแบบนี้
อืมอืม อืม อืม
เราไม่ได้คิดว่าจะต้องไม่ให้มันเหมือน
คือในจินตนาการคุณเนี่ยเฉพาะในช่วงนี้นะในไม้ที่หน้าตาแบบเนี้ย คุณตั้งความหวังว่าคุณอยากจะสร้างไม้หน้าตาใหม่ๆแบบไหน
คือในอนาคตข้างหน้าไกลๆ
เอาใกล้ๆ ที่สร้างอยู่เนี่ย
ใช่ที่สร้างอยู่นี่ก็ตอนนี้เราแยกสีมัน
เป้าหมายคือตอนนี้คือแยกสี
แยกสีมันเรียบร้อยหมดแล้วคือแดงเป็นแดงชมพูเป็นชมพูขาวเป็นขาวแล้วเราก็จับคู่สีในเมื่อกี้ที่คุยถึงเรื่องในระหว่างที่เราผสมก็คือเราจิ้มตัวผู้อะไรเราควรจะต้องเอาไปใส่กับสีอะไร
อืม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 
เราไม่ได้แบบจิ้มส่งเดชจิ้มส่งเดชให้ลูกน้องจิ้มก็ได้จิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไปอย่างเงี้ย
อืมอืม
เราก็ต้องทำของเราไว้ในลักษณะของไม้เมนตัวเทพๆของเราที่เราทำสร้างมาเราก็ต้องสร้างมันต่อไปนิดๆหน่อยๆเราอาจจะ
อืม
ขยับมันออกไปเรื่อยๆให้มันตีวงให้มันแคบลงเราก็เอาลูกไม้ใหม่ที่สีดีๆหน้าตาดีๆมาใส่เข้าไปให้มันฟอร์มนิ่งสีดีใส แล้วอีกหน่อยข้างหน้าจะทำอะไรต่อไปก็ยังไม่รู้แต่ตอนนี้ทำได้เท่านี้ก็ทำเป็นแบบนี้ไปก่อน
อืม อืมอืม
เลือกไม้ที่ มันสมบูรณ์กว่าพ่อกับแม่แล้วก็เราก็เลือกเอาไว้ที่เหลือก็ขายหรือจะแจกจ่ายไปทางไหนก็แล้วแต่เราก็เอานั้นอ่ะมาผสม
อืม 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 อืม
ใหม่
อืม
ลูกเบอร์2ผสมลูก3ผสมเอาผสมกันใหม่แล้วก็เราก็เอาแม่ออกแล้วก็กลายเป็นรุ่นลูกรุ่นลูกก็ผสมไปเรื่อยๆก็เป็นเจน3เจน 4เจน
อืม อืม
5 แล้วแต่ทิศทางของใครว่าใครจะชอบในแบบไหน
อือฮึก็อาศัยความอึดถึกทนนะคะอย่างที่บอกว่า10 ปีที่เขาทำมาเนี่ยไม่ได้ทำแบบวันเว้นวันนะทำทุกวันนะ
อ่าฮะ
ทำทุกวันตลอดเวลานะคะ
ทำจนจะอ้วกอยู่แล้ว
อ่าฮะก็
ไม่ไหวแล้ว
เป็นกำลังใจให้อึดถึกทนนะคะ
ไม่ไหวแล้ว
ก็บริด แล้วก็พัฒนาแล้วก็ happy กับสิ่งที่มีอยู่
มันเป็นไม้เมนเราก็จริงแต่ เราก็ต้องขยับไปทำตัวอื่น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอโลหรือจะเป็นฮาวเทียหรือจะอโลฮาวเทียหรือจะเป็นดิกเทียหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันบีดได้
อืมชอบอะไรชอบอะไรก็ทำไปเรื่อยๆแก้เลี่ยนแก้เลี่ยนนะ
ใช่เราสายบีดแล้วก็ผสมไปเรื่อยๆใช่ใช่ใช่เราก็ต้องทำหลายๆตัวมันจะทำอย่างนี้อย่างเดียวเบอร์เดียวทั้งวันก็ไม่ไหวมัน
เออเหนื่อยเหนื่อยแล้วเจอหน้าแฟนทุกวันเนอะเบื่อไหม เบื่อไหมเจอหน้าแฟนทุกวันอยู่ด้วยกันทุกวัน
เบื่อก็ต้องทนครับ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่านะคะจะได้เทคนิคดีๆนะคะทำให้ท่านเหมือนว่าทำเวลาให้มันสั้นขึ้นได้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะส่วนถ้าใครนะคะชมผ่าน YouTube ค่ะก็ฝากกด Subscribe ด้วยค่ะสำหรับใครนะคะถ้ามีคำถามค่ะฝากไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะหรือถ้าใครมีหัวข้อที่อยากจะฝากว่าเอ้ยทำเรื่องนี้ทีนะคะก็ใต้คอมเมนต์เช่นเดียวกันค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ